ສະບາຍດີ Tai ORATHAI.
ดีค่ะ
ຂ້ອຍຊິເວົ້າພາສາໄທວຽງ ແລະຕະຂໍໃຫ້ໄທເວົ້າໄທອີສານ
ไทยอีสานได้ค่ะได้ค่ะ
ໄດ້ເນາະ
ค่ะ
ອັນບ່ມໄຕອັນແມ່ນຊຸດທີ່ເທົ່າໃດລະ?
อัลบั้มชุดล่าสุดนี่นะคะ เป็นอัลบั้มชุดที่9นะคะชื่ออัลบั้มว่าปลายก้อยของความฮักนะคะมื้อนี้มาร้องเพลงอยู่ฝรั่งเศสกะนำมาประมาณ3งานเพลงนะคะก็สิเป็นงานเพลงคิดฮอดอ้ายสายไปบ่เชื่อว่ามีแต่หาบ่เจอแล้วก็ย่านอ้ายบ่ฮัก3งานเพลงค่ะ
ຢ້ານອ້າຍບໍ່ຮັກແມ່ນຊຸດທີ8ແມ່ນບໍ່?
เป็นชุดที่9ค่ะชุดที่ 9 ค่ะชุดใหม่ล่าสุดเลย
ที่ 9 ແມ່ນໃຜແຕ່ງໃຫ້ເນາະ?
ก็เป็นงานเพลงของคุณครูสลาคุณวุฒิค่ะแต่งงานเพลงนี้ให้
ຄູສະລາອັນອີກແມ່ນບໍ່ຊຸດນີ້?
แมนค่ะแมนค่ะก็เป็นทีมงานเก่าครูบาอาจารย์ที่แต่งเนื้อหาของเพลงแล้วก็รวมถึงว่าดนตรีหรือว่าทีมงานที่เคยเฮ็ดงานกันมานะคะส่วนมากก็สิเป็นทีมงานครูบาอาจารย์ผู้เก่าเฮ็ดให้ค่ะ
ອັນ ຕ່າຍມີຄວາມຮູ້ສຶກແນວໃດອັນທີ່ໄດ້ມາເຮັດຄອນເສີດຢູ່ເມືອງຝຣັ່ງ?
โอ้ก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าดีใจหลายนะคะดีใจหลายที่ได้มีโอกาสได้กลับมาหม้องนี้อีกเทื่อหนึ่งนะคะแล้วก็อยากบอกว่าขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้วก็ยังให้โอกาสต่ายแล้วก็ทีมงานได้มีโอกาสได้กลับมาหม้องนี้อีกเทื่อหนึ่งค่ะก็บ่รู้ว่าสิได้มีโอกาสมาอีกบ่เพราะว่าเที่ยวที่แล้วที่ต่ายมานับเวลาย้อนกลับไปก็5ปีเนาะค่ะจั่งได้มากลับมาปีนี้อีก <laughs> ดีใจหลาย
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ต่าย ORATHAI.
จ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
Bonjour, fan de Tai ORATHAI?
Je suis fan de Tai ORATHAI. Elle est super.
Toi aussi?
Oui, elle est super super.
Oui, je suis une fan de Tai ORATHAI, mais j'adore et j'aime bien cette chanteuse. Et je connais déjà en Thaïlande. Même il y a un petit peu il pleut, mais je viens quand même aujourd'hui parce que <laughs> je viens à côté d'enfants comme ça. <laughs> Oui, avec les enfants et avec mon mari. Et voilà. <laughs>
Oui, bonjour. Voilà, on est venu spécialement pour voir Tao Tai. On est fan, vraiment. On est venu de Paris spécialement pour la voir. Voilà, avec ma femme, on est venu. On est très content d'être ici.
อ๋อก็ดีใจแบบได้มาเมืองต่าย อรทัยเป็นแฟนข่าวของเป็นแฟนเพลงของต่าย อรทัยก็ดีใจมักเพิ่นฮ้องเพลงชุดใดก็มักทุกชุดอ่ะยิ่งชุดอ่ะโทรหาเนเด้อก็ม่วนหลาย <laughs> ม่วนหลายเด้ต่าย อรทัยร้องเพลงไทยเพลงลาวก็ม่วนเด้
โอ้ย มักหลายมักเพลงของต่าย อรทัยมักหลายม่วนหลายเด้อ
ก็ดีใจหลายๆนะคะ ที่ได้มาเจอพี่ต่ายนะคะก็อยากเจอมานานแล้วนะคะก็พี่ต่ายเป็นแฟน
ทีวียามแลง
ไม่ดำนะคะ เพราะว่า เป็นแรงบันดาลใจให้แรงงานทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างแดนนะคะ กะ มื้อนี้กะบรรยากาศบ่ดีปานใดนะคะ <laughs> แต่กะสู้ค่ะ สู้ ฝนตกปานใดกะมานะคะ เพื่อพี่ต่ายค่ะ
หยิบมาฝากหลายๆ งานเพลงตั้งแต่อัลบั้มชุดที่ 1 ของต่าย อรทัยเรื่อยมาจนถึงงานเพลงอัลบั้มชุดที่ 9 ด้วยนะคะ วันนี้ นำมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าได้ฟังชุดที่ 9 บ้างหรือยังคะ ยังเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ลองให้ฟังเนาะ นะคะ <laughs> ก็ขอบคุณ เชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ที่นี่ อุบลค่ะ น้ำกันค่ะ โอ้เด้พี่ชายเอ๋ย บุญน้องบ่เคย ถูกความยิ่งหาเจอ เมื่อได้มาพบ ไปส่งจดหมายผ่านสายตามือหน้าใจ โอ้เด้พี่ชายเอ๋ย ใจน้อง เวลา สั้นๆมีค่าสำคัญเอาทั้งมา ได้มา บ่ได้ มือดังๆต้อนรับนะคะศิลปะแม่ไม้มวย
ซ้ายขวาเข้าไปอีกครับ
หัวใจจังมอง เพลงนี้ จำได้แล้วซอยตาดังๆเด้อ ใจเหงา ก็เริ่มไว้วัน ชีวิต ขาดคน รักเงินบ่มีแม่นบ่ เจ็บย้อนบ่น้องตัวให้คือต่อ จะต้อยตะลอย ลาไกล ใจแล้วต่างคนเก่งบ่ยังเก่งใจ จ้าอย่าปล่อยให้น้องนอน
จังเลย กันไหมคะเนี่ย ไกลๆเนาะขออนุญาตนะ ขออนุญาตค่ะขออนุญาตนะคะ หมดแล้วพัด เผื่ออากาศร้อนๆนะคะ พร้อมลายเซ็นของต่ายอรทัยอยู่ในนี้นะคะ ก็มีเก็บไว้ให้เรียบร้อย <laughs> เกรงใจจังเลย โอ้ยเฮ็ดจังไหนเนาะมันเนี่ย ครบไม่เป็นไรเนาะ อยากถือมาเยอะนึง ต่ออีกหน่อยค่ะต่ออีกหน่อย
เนาะคือว่าละเนาะย่านอายบ่ฮักย่านอายบ่ฮัก
<laughs> สรุปคนข้างหลังเลยไม่รู้ว่าว่าวอย่างเนาะวันนี้
ถูก โอ้ จะเลยให้พรท่านด้วยแล้วกันเนี่ยหลวงพี่ก็บอก ทุกท่านแล้วก็ขอให้ขายดิบขายดีขายเป็นเทน้ำเทท่าตามนัดต่างๆตอนนี้ใครที่ก่อนจะกลับบ้านยัง
รุ่นใหญ่ สุดยอดสุดยอด